กรณีนี้เราก็ไม่ต้องให้กินครับ บินมาก็ยกมือรับไปเฉย ยกมือรับ ล้วงอาหารทันก็ล้วง แต่ไม่ต้องให้กิน เพราะว่า เนื่องด้วยว่านก มัน ไม่รอฟังคำสั่ง นกหวีด ไม่รอฟังคำสั่งที่เราให้ บินมาก่อน และถ้าเรายกรับแล้วให้กินนะมันจะเคยเป็นนิสัย มันก็จะมาเรื่อยๆ อันนี้เราต้องแก้ด้วยการ ไม่ให้มันกินเดี๋ยวมันก็เลิกบินตามเพราะบินมาไม่ได้กิน ถ้าเรายังไม่เป่า ห้ามมา มันจะได้เข้าใจคำสั่ง เหนื่อยแล้ว โอ้โห มึงรอมั้งดิ นี่กูเดินตาย เริ่มรู้จักรอครับ เพราะว่าบินไปแล้วไม่ได้กิน ก็เลย ไม่ค่อยจะบินแล้วเวลาเดินไปอย่า มัวแต่ก้มหน้าก้มตาเดิน ไม่เหงะมามองข้างหลังนะครับเดี๋ยวนกบินไปแล้วมัน ไม่รู้จะเกาะไหนมันเกาะหัวเราเอานะครับ เพราะว่านกมัน บินไปแล้วมันไม่รู้จะเกาะตรงไหนเนาะเดี๋ยวมันเกาะมั่วเดี๋ยวเกาะหัวเอาก็เดินไปก็พยายามมอง ถ้าไม่แงะมามองก็สังเกตที่เอ็นนะครับเราเดินเรามองเอ็นตลอดเลย ถ้าเอ็นมันสั่นเนี่ย เราต้องรู้แล้วว่านกมันบินไปแล้ว เพราะว่า เชือกมันกระตุกเอ็นไงเอ็นมันก็เลยสั่น โดยที่เราไม่ต้องแงะมามองก็ได้เดินมองเอ็นไปเลยเดี๋ยวเอ็นมันสั่นถ้านกมันบินตาม ถ้าเกิดว่ากรณีนกที่มัน ชอบบินตามเงี้ย ถ้ามีทางแก้ก็คือ ให้คนนึงจับนกไว้ อีกคนเดินไปปลาย ทางแล้วค่อยเป่านกหวีดเรียก ถ้ามีสองคนนะแต่ถ้าฝึกคนเดียวก็ต้อง เนี่ยครับ พยายามหน่อย บินไปก็ไม่ต้องให้กินรับมันเนี่ยเอามันกลับมาวางไว้ที่เดิม เดี๋ยวมันก็เหนื่อยถ้ามันไม่เหนื่อยเราก็เหนื่อย กินไหมน้ำเย็นนะ น้ำมันเย็นกินกันไม่ได้แล้ว ตัวอื่นจะได้บินมั่ง